สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ ในวันนี้ค่ะ ก็คงไม่พ้นนะคะ ภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ส่วนภารกิจจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนะคะ เข้าติดตามช่วยเหลือและประเมินสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่พร้อมกับสนับสนุนน้ำดื่มบรรจุขวดให้กับราษฎร ซึ่งจากการตรวจสอบและประสานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง พบว่าจากสถานการณ์ฝนตกในห้วงที่ผ่านมานะคะ ทำให้มีปริมาณน้ำในแม่น้ำลำคลองเพิ่มสูงขึ้น และไหลเข้าท่วมเส้นทางสัญจร รวมไปถึงบ้านเรือนราษฎรบางส่วนภายในชุมชน และหากยังคงมีฝนตกในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง อาจทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นได้อีกนะคะ ทั้งนี้หน่วยก็ยังได้เฝ้าสังเกตติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป ในพื้นที่ตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามและประเมินสถานการณ์นะคะ ซึ่งผลการปฏิบัติก็เป็นไปตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการ ในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยลงกันไปที่สถานประกอบการนะคะ ร้านสะดวกซื้อ พร้อมกับประชาสัมพันธ์มาตรการผ่อนคลายให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนได้รับทราบ ณ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ